ชวบ แฮปแฮปสวัสดีสวีดัตเพื่อนๆชาว FC ยามเย็นนะจ๊ะวันนี้เราจับปลาได้หนึ่งตัวนะครับเรามีปลาโลมานะครับ เรา มาเพื่อนๆรับชมกันนะผมก่อนรับชมคลิปนะครับสถานที่ตั้งนะครับอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนนะครับโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีนะครับผมตรงข้ามเสากิโลเมตรทางด่วนที่260นะครับพระราม2ไม่ไกลไม่ไกลนั่นเองนะครับผมว่างก็แวะมาเยี่ยมเยียนกันได้นะครับไม่ซื้อไม่ว่าแวะมากินมาม่าก็ยังดี ขอบคุณครับ วันนี้นะครับเรามีเป็น Honda Accord นะเพื่อนๆนะความพิเศษของเขาคือเป็นปี 2007 และคันนี้เป็น Minor Change แล้วนะครับผม Minor Change ก็คือว่าไฟท้าย เป็น สามเหลี่ยมแล้วนะครับผมนี่ตัว Minor Change นะครับถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็ไม่ใช่สามเหลี่ยมนะสี่เหลี่ยมก็จะเป็นสี่เหลี่ยมอันนี้เป็นสามเหลี่ยม ถูกต้องแล้วนะ <laughs> นี่ครับผม ขอให้รวยด้วย4962ทะเบียนก็สวยด้วยจังหวัดนี้นี่แวะไปไม่ได้เลยนะไปเจอสิงโตบ่อยเลย นครราชสีมาเอ๊ะ นี่ครับผมท้ายเธอก็ยังสวยนะเพื่อนๆนะที่สำคัญเนี่ย ยางอ่ะนะครับยังใหม่อยู่เลยนะครับปีประมาณ22 23นะเพื่อนๆนะยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยทีเดียวเชียวนะครับ สวยนะครับภาษีก็2567นะครับแต่เป็นตุลานะครับยาวๆเลยฝากระโปรงนี่มีรอยนิดนึงนะครับ แต่อย่างอื่นเนี่ยถือว่าเดิม นะครับผมมาดูภายในกันดีกว่าน้องโดโด โดโดก็ถือว่าโอเคนะครับดูกระจกเอยนะครับขอบคิ้วโครเมียมเนี่ยขอบกระจก ขอบยางพวกนี้ก็ยังถือว่ายังเดิมๆอยู่ขอดูภายในนิดนึง แผงข้างประตูก็สวยสะอาดนะครับกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็ปรับข้างไฟฟ้าด้วยดูซะก่อนนี่ฮะ โรบินสันล็อก
เซ็นทรัลล็อก
ยังใช้ได้อยู่เลยนะฮะเซ็นทรัลรถติดนะช่วงเย็นๆนะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเบาะหนังก็ยังสวยสะอาดนี่ครับผมเบาะไฟฟ้านะครับแล้วก็พวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับผม cruise control แล้วก็เป็น ABS Airbag ด้วยขอฟังเสียงนิดนึงครับน้องโนโดครับ โอ้โหนุ่มจังเลย ซ้อมไว้ก่อน รถสตาร์ทติดชึ่งนะเพื่อนๆนะเบาะไฟฟ้าใช้งานได้นะ นี่ครับเดินหน้านะครับถอยหลังนะครับแล้วก็ ปรับเอียงไปเอียงมาได้อย่างแหลมเลยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันแผงประตูข้างสวยสะอาดนะครับแล้วก็ไฟสองเท้ายังใช้งานได้นะครับผมแล้วก็ลายไม้คอนโซล ABS Airbag คู่นะเบาะไม่มีขาดคอนโซลสวยงามครับ ลายไม้ช่องเก็บของนะครับแล้วก็ช่องแอร์ ก็ยังถือว่าสวยเดิมนะครับเก็บของได้นะครับช่องเก็บของก็ใช้งานได้นะเดี๋ยวพี่ขอดูนิดนึงขอยกขึ้นแบบนี้เลยอันนี้คือชั้นแรก อันนี้สไลด์ได้ด้วยนะครับผมโอเคเรียบร้อยขอดูสองแถวหน่อย สองแถวก็เหมือนเดิมครับใช้งานได้นะครับลายไม้ก็ยังสวยเบาะคู่หน้านะครับ ก็ยังไม่มีขาดแต่ขาดแต่อย่างใดเบาะหลัง นะครับก็ยังดูดีอยู่ พลักแขนเป็นไงบ้างครับ นี่เป็นลายไม้แล้วก็ วางแก้วน้ำได้นะครับอย่างเจ๋งเลยเห็นบอกว่ามีม่านไฟฟ้าด้วย ขอดูสักนิดนึงได้ไหมน้องโดโด นี่ครับผม แม่ม่านไฟฟ้าอย่างเจ๋งเอาลงเลยครับ สวิตช์ไหนฮะสวิตช์ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อข้างพวงมาลัยหน้านะครับแล้วก็ปิดลงปกติเลย มาดูท้ายกันดีกว่าขอดูท้ายนิดนึงครับน้องโดโด้ คันนี้ติด LPG มาด้วยนะครับผมแต่เป็นถังโดนัทนะเพื่อนๆนะติดมาอย่างดีเลยนะครับนะฮะห้องเก็บของก็กว้างขวางนะครับขอดูห้องท้ายนิดนึงครับ นี่ครับเป็นถังโดนัทเพื่อนๆติดมาอย่างดีเลยนะเพื่อนๆนะเห็นบอกติดมาต้องมีประมาณ40,000แล้วเพื่อนๆนะทำไปเล่นไปอ่ะไปห้องเครื่องเลยดีกว่าฝากระโปรงก็สวยนะเนี่ยนิดนึงไป โอ้ยลืมไปอยู่แม่นิดนึงฮะ ดูฟิล์มซะก่อน อย่างเจ๋งนะเพื่อนๆนะฟิล์มเฟิร์มรอบคันไม่ต้องไปติดเพิ่มแล้วนะครับ มาขอดูห้องเครื่องนิดนึง คันนี้ถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยนะถ้าซื้อไปใช้งานก็ถือว่าคุ้มค่านะครับริ้วรอยบ้างเล็กน้อยแต่ราคาไม่แพงพี่พีบอกเลยคันนี้คือจัดโปรโมชั่นเต็มๆเลยนะครับ แบตเตอรี่นะครับหม้อน้ำนะครับคานหน้านะครับก็ซอบเดิมนะครับแล้วก็ไดชาร์จ GPS นะครับสติ๊กเกอร์ หลังเครื่องก็ยังสวยอยู่แผ่นเพจนี่ทีเด็ดก็ยังอยู่ครบฝากระโปรง ก็ยังสวยทั้งบานนะ นี่มีโชว์ดักจมน้ำนี่ฮะติดแก๊สมาอย่างดีเลยนะครับไม่ชอบถอดออกได้แต่ชั่วโมงนี้ประหยัดได้ก็ดีเนาะก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับคุณลูกค้านะจ๊ะมาหนึ่งรอบ มาแล้วจ้ะมาแล้วจ๋า Honda Accord นะเพื่อนๆนะปี 2007 ออโต้ สวยๆเลยคันนี้จากไฟแนนซ์ได้นะจ๊ะปี 07 ออกรถ 1,000 บาทครับ ผ่อนสบายๆ 3-4,000 บาทเพื่อนๆนะครับมารับไปเลยเงินสดรับไปเลยนะ 105,000 บาทเพื่อนๆรับไปเลยโปรโมชั่นพี่พีจัดให้นะจ๊ะออกรถ 1,000 แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเพื่อนๆนะเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานนะครับจะได้มีกำลังใจมาเป็นรถสวยๆดีๆถูกๆมาฝาก FC กันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจะถอยปีหน้าวันนี้จ้า